สวัสดีครับผม ตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่ในช่องบ่าวเมืองเลยเขยอุดรเด้อครับเด้อ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องไปไต่เขียดครับผม เขียดอีโม่น้อยครับ เอามาเฮ็ดเหยื่อใส่เบ็ดปลาค่อใหญ่ครับผม หลังจากมื้อนั้นบ่าวเมืองเลยเขยอุดรไปเฮ็ดคลิปใส่ป้อมกุ้งครับ เห็นปลาค่อตัวบักใหญ่ครับ มันขึ้นอยู่หลายตัว มื้อนี้ก็เลยสิไปหาเขียดน้อยมาเฮ็ดเป็นเหยื่อครับ เดี๋ยวรอค่ำๆ จักหน่อยครับ ไปนำกันนะครับพี่น้อง ติดตามยาวๆ ไปครับผม เริ่มค่ำแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศมันมืดเลยเด้ครับ แต่ว่าเบิ่งในกล้องมันสีแจ้งๆ ซื่อๆ ครับผม จั่งซี้แหละครับ ชีวิตลูกอีสานพลัดถิ่นครับ บ่ว่าที่อยู่ทางใดประเทศใดครับ ผมเชื่อว่าต้องเฮ็ดคือกันนี่แหละครับ เพราะว่าเคยหาอยู่หากินตั้งแต่อยู่บ้านมาครับ พ้อแหล่งน้ำก็หาปูหาปลา พ้ออิหยังก็หาอันนั้นล่ะครับ บักหอย เฮ็ดตามรอยพ่อรอยแม่มาล่ะครับ บ่ว่าที่อยู่ทางใดครับ คันบ่ขี้คร้านบ่อึดกินครับ แนวกิน มีแต่ซื้อก็บ่ไหวครับผม ค่าแรงแพง ค่าครองชีพก็แพงขึ้นนำครับ หาลางคนว่ามาเฮ็ดงานต่างประเทศ ว่ามีเงินหลาย มันก็แม่นอยู่ครับ เงินหลาย ค่าใช้จ่ายก็หลายคือกันครับ อิหยังมาหั่นมานี่ เว้าหลายซีเรียสเนาะครับพี่น้อง ถ้าค่ำให้มันค่ำๆ อีกจักหน่อยครับ ครับผม ได้เวลาแล้วครับพี่น้อง บัดนี้ ออกล่าครับ ออกล่าเหยื่อเฮาครับ เขียดอีโม่น้อย ตัวน้อยก็เอา ตัวใหญ่ก็เอาครับผม ตัวน้อยเป็นเหยื่อปลา ตัวใหญ่เป็นเหยื่อคนครับ ไปครับผม เป็นตัวอีหยังครับนี่พี่น้อง มันก็เขียวๆ จังซี่บัดนี้ ครับผม หลังจากไต่มาเป็นเวลาประมาณ 20-30 นาทีก็บ่ได้จักตัวเด้อพี่น้อง เพิ่นดำนาใหม่ครับ มันก็เลยลงท่งนาเบิดครับนี่ เพิ่นดำนาใหม่ครับ นี่เบิ่งกล้าเพิ่น มื้ออื่นเช้าเพิ่นสิมาดำต่อแล้วครับ คิดว่า บ่าวเมืองเลยเขยอุดรก็เลยเหยื่อหล่อนอีกตามเคยครับมื้อนี้ กล้าเพิ่นเหลือบักหลายหนึ่งครับพุ้น อยู่ทางพุ้นก็มีอีกเติมครับ เป็นกองอยู่ทางพุ้น บ่าวเมืองเลยสิพาไปเบิ่งครับผม นี่กองกล้าเพิ่นครับ มันลงไฮ่นาเบิดครับพี่น้อง อยู่นำขอบคันแทนาบ่มีครับ ไปฮ้องอยู่เคิ่งกลางนาพุ้นเบิด บ่หมานดอกครับพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิได้ไปเฮ็ดเหยื่อปลาค่อใหญ่ได้บ่ได้ดอกครับ เขาเจ้ามาดำนา มันเลยลงไปกลางนาเบิดครับ เขียดโม่ตัวน้อยตัวใหญ่ บ่หมานอีกตามเคยครับมื้อนี้ สมพอละครับ เขาเอิ้นแต่พรานปลาแดกเหลี่ยมครับ หาหยังก็บ่ได้ กลับไปกินแต่ปลาแดกอยู่บ้าน จ้ำแล้วจ้ำอีกจนปลาแดกมันเหลี่ยมครับผม บ่เป็นหยังครับ มาแต่ได้เฮ็ดคอนเทนต์ เฮ็ดคลิปออกไปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน มื้อหน้าเอาใหม่ครับพี่น้อง มื้อหน้ามาแก้ตัวกันใหม่ครับผม ว่าเห็นปลาค่อใหญ่มันหลายตัวครับ มื้อนั้นไปเฮ็ดคลิปใส่ป้อมกุ้ง ก็เลยอยากมาหาเหยื่อ พอดีมื้อนี้เขาเจ้าเพิ่นมาดำนา มันก็เลยตื้นน้ำครับ เพิ่นปล่อยน้ำเข้านา ก็เลยลงเคิ่งกลางนาเบิด บ่ได้ครับผม เอาไว้คลิปหน้าเนาะครับ บ่าวเมืองเลยเขยอุดร สิพามาเลาะอีกตื่มครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ ที่เข้ามารับชมครับ เข้ามาแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับบ่าวเมืองเลยเขยอุดรครับ เป็นช่องใหม่ครับผม หากะเฮ็ดกะทำครับ กะสิพยายามสิหาเสนอสิ่งดีๆ บันเทิง ทั้งมีสาระแล้วก็ไร้สาระแหน่ครับ มาให้พี่น้องได้ชมนำกัน ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ